เฮลั่นลั่นกันเลยครับคุณผู้ชมล่าสุดฟีฟ่าเลือกข้างส่งไทยเรา top สี่โลก ปล่อยฝรั่งเศสทีมที่ถูกประณามเนี่ยยืนเหวอไปตามๆกัน และรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเหมือนฝรั่งเศสหนีเสือปะช้างตกมัน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่พีคในพีคครับทั่วโลกนั้นต่างหนุนไทยขยี้ฝรั่งเศสในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และในตอนนี้โค้ชมิเกลเองครับก็วางแท็กติกพิเศษที่จะเจอกับฝรั่งเศส โดยมี สอง ปัจจัยครับที่ทำให้ทีมชาติไทยของเรามีโอกาสไปต่อถึงรอบ สี่ ทีม ซึ่งจะเกิดอะไรมีอะไรบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีแมตช์การละครระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศส ซึ่งเรื่องราวนี้มันส่งผลต่อไทยเราเต็มๆนะครับซึ่งไทยเราจะไปเจอกับฝรั่งเศสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับแต่ว่าล่าสุดนั้นฟีฟ่าเองครับก็เหมือนเลือกข้างล่าสุดมีการอัพรูปหน้าปกผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์ได้สูงสุดในรอบแบ่งกลุ่มเป็นรูปจิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับทั้งที่จิรวัฒน์เนี่ยอยู่ใน top สามที่ทำแอสซิสต์ได้นะครับไม่ได้เป็น top หนึ่งเลย ปกติจะเอาภาพผู้เล่นที่เป็น top หนึ่งขึ้นมาครับโดยอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นมาเชลจากบราซิลที่ทำไปห้าแอสซิสต์แปดประตูกับการเล่นแค่สามนัดครับซึ่งงานนี้ก็เหมือนกับว่าฟีฟ่าเองครับมาง้อไทยเล็กๆนะเอาภาพจิรวัฒน์สอนวิเชียรครับมาโพสต์เป็นรูปปกผู้เล่นทำแอสซิสต์มากที่สุดถามว่าจิรวัฒน์เนี่ยแอสซิสต์เยอะไหมก็พอตัวเลยครับสำหรับจิรวัฒน์ส่วนอีกสถิติหนึ่งครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือผู้เล่นที่ทำประตูสูงสุดในรอบแบ่งกลุ่มเป็นใครไปไม่ได้จริงๆครับก็เป็นมาเชลจากบราซิลสามแมตช์ทำไปห้าแอสซิสต์แปดประตูโหดจริงๆนะครับและก็คนไทยของเราก็มีติดมาด้วยนะครับนั่นก็คือมูเมดอุสมันมูซาครับทำไปสี่ประตูกับรอบแบ่งกลุ่มถือว่ายังติด top สี่ของรายการฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นโมเมนต์ที่ดีผมก็คิดว่าอุสมันมูซาจะยิงฝรั่งเศสได้อีกครับโดยฝรั่งเศสเกมรับเขาก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเพียงแค่มีเกมรุกและก็มีทักษะความสามารถดีครับมีความเร็วในการเล่นและก็ความแข็งแกร่งเนี่ยขาดไม่ได้เลยครับฝรั่งเศสแต่น่าเสียดายนะที่เขาไปการละครครับถ้าเกิดไม่การละครเนี่ยมันจะน่าติดตามมากกว่านี้เพราะว่าฝรั่งเศสครับเข้ามาเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกของพวกเขาด้วยซึ่งก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของเขาเลยแต่ที่มันไม่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ก็คือการละครของเขากับอิหร่านเนี่ยแหละครับโดยล่าสุดครับประเด็นนี้เนี่ยยังถูกพูดถึงไปทั่วโลกอยู่ครับซึ่งความต่อเนื่องของเรื่องนี้สื่ออิหร่านเนี่ยออกมารายงานล่าสุดเลยนะครับโดยอ้างว่าสหพันธ์ฟุตบอลอิหร่านเนี่ยเตรียมที่จะร้องเรียนสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านี่แหละครับแล้วก็ร้องเรียนสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียด้วยกรณีที่ถูกโค้ชมิเกลกุนซือของไทยเราที่หาว่าอิหร่านเนี่ยเล่นไม่สมศักดิ์ศรีครับซึ่งถ้ามองตาแบบตาถี่ๆแบบกระพริบตานิดนึงนะก็รู้เลยว่า อิหร่านเนี่ยเล่นไม่สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับโดยเรื่องนี้ครับก็มีรายงานออกมานะว่าได้รับการตอบรับจากฝ่ายต่างประเทศของสหพันธ์ฟุตบอลอิหร่านเรียบร้อยครับโดยก็มองว่าโค้ชมิเกลเนี่ยได้กล่าวดูหมิ่นอิหร่านอย่างไม่เหมาะสมตามกฎข้อสิบเอ็ดของฟีฟ่าและก็จะให้ฟีฟ่าเนี่ยพิจารณาเพื่อเอาผิดโค้ชมิเกลต่อไปเออนี่แปลกนะครับแต่ว่าครับแต่ว่ายังมีรายงานระบุออกมาอีกนะครับว่าทีมลิเบียทีมชาติลิเบียครับทีมที่ตกรอบไปแล้วเพราะว่าจบอันดับสามของกลุ่ม ดี เตรียมที่จะยื่นประท้วงไปยังฟีฟ่าเพื่อขอเอาผิดอิหร่านและก็ฝรั่งเศสในข้อหาล็อกผลการแข่งขันครับซึ่งถ้าเกิดอิหร่านกับฝรั่งเศสเนี่ยยิงกันเยอะกว่านี้หรือเล่นให้สมศักดิ์ศรีกว่านี้โอกาสที่ลิเบียจะเข้ารอบก็มีสูงนะครับโดยริคาโดอินนิเกลสกุนซือของลิเบียเองได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อทั้งสองประเทศครับอิหร่านกับฝรั่งเศสถึงพฤติกรรมที่ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเอาซะเลยครับและก็ออกมากล่าวหาว่ามีการล็อกผลการแข่งขันในแมตช์ฝรั่งเศสกับอิหร่านเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่างที่จะต้องการแพ้เพื่อหลีกเลี่ยงบราซิลหลีกเลี่ยงโมร็อกโกถ้าเกิดยิงประตูกันเองได้เนี่ยผมคิดว่าอิหร่านกับฝรั่งเศสน่าจะยิงกันตอนนั้นเลยครับซึ่งนั่นก็ทำให้เสื่อมเสียต่อวงการกีฬาฟุตซอลนะครับโดยที่ลิเบียเองมีแอบหวังให้ฟีฟ่าเนี่ยตัดสิทธิ์อิหร่านและฝรั่งเศสออกจากรายการนี้ไปเลยและก็ให้ทีมอันดับสามที่ตกรอบอย่างปานามาและลิเบียเนี่ยได้สิทธิ์แข่งขันต่อแทนนะครับทีมชาติลิเบียเนี่ยเล่นฝรั่งเศสเล่นอิหร่านหนักเลยครับร้องต่อฟีฟ่าเพื่อให้ตัดสิทธิ์ออกจากรายการแข่งขันนี้ครับจริงๆโอกาสมีไหมมันก็มีแหละครับแต่ระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะน้อยหน่อยคือเหลือเป็นแค่สามวันเท่านั้นก็แข่งขันรอบสิบหกทีมแล้วโอกาสจะตัดเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับแต่ถ้าเกิดปรับหรือว่าทำทันบนโทษไว้ก่อนมันก็น่าจะมีสำหรับเกมคู่นี้ครับเพราะว่ามันน่าเกลียดจริงๆมันไม่ได้ส่งผลแค่การเข้าไปเจอกับไทยเรานะครับมันส่งผลต่อชาติอันดับสามดีที่สุดด้วยเพราะถ้าเกิดเล่นกันดีๆอันดับสามก็น่าจะมีผลขึ้นมาบ้างแหละอย่างลิเบียกับปานามาเนี่ยก็มีสิทธิ์แต่อย่างที่รู้ครับการละครของจริงโดนประนามกันทั่วโลกและก็ยังมีคนดังหลายวงการในฟุตซอลโลกต่างพูดถึงเกมดังกล่าวในลักษณะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับล่าสุดเนี่ยก็มีมาเตอัสอูคูอิกโค้ชของทีมชาติอาร์เจนตินาครับได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยพร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยหมดคำจะพูดเพราะว่าคู่ของอิหร่านกับฝรั่งเศสเนี่ยมันน่าเกลียดจริงๆนะครับและก็ยังมีคนนึงก็เป็นเอริกเมนดอนซาครับนักฟุตซอลทีมชาติโปรตุเกสก็ได้โพสต์รูปของตัวเองนอนดูเกมดังกล่าวพร้อมกับข้อความสั้นๆด้วยครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะแต่ว่าทำไมถึงเล่นกันแบบนี้ครับเล่นกันเหมือนฟุตบอลกีฬาสีครับที่อยากจะเตะยังไงก็เตะอยากปล่อยเข้าประตูก็ปล่อยก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับก็ยังมีมากินยอสซาเวียเป็นโค้ชของทีมชาติบราซิลเองครับก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับเขาบอกว่าฟุตซอลเนี่ยเป็นของผู้คนทั้งโลกอย่าว่าแต่ฟุตซอลเลยมันขึ้นอยู่กับคนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องราวนั้นเราไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่ว่าตอนนี้เรารู้ว่าใครคือผู้แพ้อันนี้เป็น โค้ชของบราซิลนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนรักของมิเกลโรดิโก้ด้วยครับแน่นอนแหละถ้าเกิดอิหร่านเนี่ยจะสู้จริงๆเนี่ยก็ต้องสู้กับทั้งบราซิลแล้วก็ไทยซึ่งก่อนหน้านี้ครับโค้ชมิเกลก็ได้ออกมาโพสต์เดือดเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันโดยก็ฉุนแรงเลยครับโค้ชมิเกลเขาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะเจอคุณฝรั่งเศสเรารอคุณอยู่ครับแล้วก็พูดถึงอิหร่านว่าบริเวณที่นั่งของอิหร่านและก็ฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ต่อหน้าเขานะครับโค้ชมิเกลไปชมเกมนี้ด้วยแต่ว่าทำไมถึงทำลายกีฬาของพวกผมแบบนี้พวกคุณแม่งโคตรน่าละอายครับคุณไม่ควรเหยียบสนามฟุตซอลอีกตลอดชีวิตคุณเป็นตัวแทนที่ตรงข้ามกับคำว่าแฟร์เพลย์รวมถึงการเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมด้วยโอ้โหประเด็นนี้แหละครับที่ทำให้สื่อของอิหร่านเนี่ยออกมาฟ้องมิเกลโรดิโก้ครับกล่าวหาว่าดูหมิ่นอย่างไม่เหมาะสมและก็จะให้ฟีฟ่าเนี่ยพิจารณาต่อไปครับซึ่งฟีฟ่าก็ไม่น่าจะกล้าทำอะไรมิเกลโรดิโก้นะครับเพราะว่ามิเกลล่าสุดเนี่ยก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าไม่กลัวครับมาเถอะครับฝรั่งเศสอิหร่านเนี่ยผมไม่กลัวจะฟ้องอะไรก็ฟ้องเลยเพราะว่ามันเห็นกับตาว่าคุณทำลายกีฬาฟุตซอลของคนทั้งโลกจริงๆนะครับเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกแต่ว่าเล่นแบบนี้มันก็น่าเกลียดเกินไปหน่อยสำหรับคู่นี้นะครับน่าเกลียดถึงขนาดที่ว่าคนในชาติของอิหร่านเองก็ไม่ปลื้มและก็ออกมาเห็นด้วยกับมิเกลโรดิโก้ด้วยโดยผู้สื่อข่าวของอิหร่านเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงโพสต์ของมิเกลครับเขาบอกว่ามิเกลคุณพูดถูกมากๆเลยชาวอิหร่านหลายล้านคนเนี่ยได้ดูเกมนี้และก็รู้สึกอับอายมากๆมันยังมีประเด็นการตั้งใจโดนใบเหลืองตั้งแต่เกมกับกัวเตมาลาด้วยซึ่งชาวอิหร่านไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งล่าสุดครับฟีฟ่าออกมาแถลงการถึงเรื่องนี้แล้วครับโดยรับทราบถึงข้อร้องเรียนและก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฟีฟ่าครับออกมาแถลงการบอกว่าได้รับทราบถึงข้อร้องเรียนนี้แล้วครับที่ทีมชาติลิเบียเนี่ยได้ยื่นเกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศสแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีการลงความเห็นใดๆเพิ่มเติมในกระบวนการนี้นะครับและในตอนนี้เนี่ยทั้งฝรั่งเศสและอิหร่านเนี่ยถูกเรียกเข้าไปสอบและก็ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วครับฟีฟ่าก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดให้พูดกันจริงๆครับการที่จะแบนฝรั่งเศสกับอิหร่านออกจากการแข่งขันเลยมันน่าจะเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าฝรั่งเศสจะเจอกับไทยในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหรือว่าอีกสามวันข้างหน้านี้ครับซึ่งแม้ว่าลิเบียจะแอบหวังให้ตัดสิทธิ์ไปก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับและอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ยากต่อการโดนแบนโดนปรับแพ้เนี่ยโดยเคสแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยครับส่วนใหญ่ก็จะปรับไม่ให้เข้าร่วมแข่งขันในรายการอื่นแต่ว่าการปรับแพ้หรือว่าปรับตกรอบไปทันทีเนี่ยไม่มีเลยสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกไม่ว่าฟุตบอลหรือว่าฟุตซอลยังไม่มีนะครับเรียกว่ายังไม่เด็ดขาดแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องนี้ฟีฟ่าตอบรับเป็นที่เรียบร้อยเอาละครับเรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของทีมชาติไทยเรากันบ้างครับตอนนี้ก็กำลังเข็นฟอร์มเก่งอย่างหนักต้องการปะทะกับฝรั่งเศสมากๆจะแค่ไหนกันเชียวโดยการซ้อมล่าสุดครับโค้ชมิเกลโรดิโก้ก็นำทีมชาติไทยเราเนี่ยฟื้นฟูร่างกายและก็ เน้นการเล่นเป็นทีมทั้งเกมรุกและเกมรับครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชมิเกลเองก็ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าการเจอกับฝรั่งเศสถือเป็นเกมที่หนักเหมือนกับเกมที่เจอกับโครเอเชียเลยครับเพราะฝรั่งเศสมีผู้เล่นที่รูปร่างสูงแข็งแรงและก็มีทักษะเฉพาะตัวที่ดีแต่รูปแบบการเล่นแท็กติกเนี่ยจะแตกต่างจากโครเอเชียนะครับรวมถึงนักเตะหลายคนของเขาเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกสเปนสำหรับนักเตะฝรั่งเศสนะเล่นอยู่ในลีกสเปนนะครับนั่นก็หมายความว่ามีทักษะความสามารถมีความเร็วแต่นะครับแต่เขามีเกมบอกว่าถ้าเกิดเรามีความพร้อมและก็เล่นได้เหมือนกับเกมเจอโครเอเชียเนี่ยมีโอกาสที่เราจะสู้ฝรั่งเศสได้นะครับซึ่งเราก็มีเวลาเตรียมทีมตอนนี้สี่วันและการเล่นเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยต้องมีมาตรฐานการเล่นที่สูงเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้นะครับแล้วนักเตะทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นสูงเพราะว่าอยากสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับฟุตซอลไทยในการเข้ารอบแปดทีมรวมถึงทีมงานสตาฟก็ยังช่วยกันทำงานอย่างหนักโดยก็มีการเปิดเผยถึงสองปัจจัยครับที่เราจะลุ้นชนะฝรั่งเศสจากโค้ชมิเกลเองปัจจัยแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของความพร้อมปัจจัยที่สองก็เป็นเรื่องของมาตรฐานที่สูงครับโดยแท็กติกการเล่นของเราในเกมที่เจอฝรั่งเศสเนี่ยจะเน้นการรับแล้วรอสวนครับแต่ว่าต้องจบให้มันคมถ้าเกิดจบไม่คมเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นเหมือนกับนัดเราเจอกับบราซิลครับพอจบไม่ได้เขาสวนมาและเขาสวนมาได้ประตูเลยฝรั่งเศสเป็นแบบนั้นแน่นอนครับเพราะผู้เล่นแต่ละคนมีความเร็วไปกับบอลได้ดีมีทักษะความสามารถยิงไกลก็ดีด้วยสำหรับฝรั่งเศสยิงหนักยิงแรงนะครับรูปร่างสูงใหญ่แต่ก็ไม่มีอะไรที่ฟุตซอลไทยเราทำไม่ได้ล้มโครเอเชียก็ล้มมาแล้วยิงคิวบาไปสิบลูกก็ยิงมาแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดสำหรับการเจอกับฝรั่งเศสครั้งนี้แต่ที่แน่ๆผมคิดว่าแฟนฟุตซอลทั่วโลกเนี่ยจะส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับไทยถ้าเกิดชนะได้โอ้โหมันจะเป็นเรื่องที่โด่งดังกว่าบราซิลด้วยซ้ำยังไงก็รอติดตามกันได้เลยวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ไทยปะทะฝรั่งเศสครับหนีเสียมาใช่ไหมต้องเจอกับช้างตกมันยังไงรอติดตามกันได้นะครับและหากคุณผู้ชมชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยและก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย